สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมครับจิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาลุยงานแบบ
เรามาคนเดียวครับวันนี้
แบบดิน เฮิมโปลเฮิมโปลครับ แบบดินเฮิมมากเลยแบบ เต็มที่ครับ เดินนี่เกือบจะไม่ได้นะครับ ไม่รู้กลามาถอนยังไงเนาะ
ไปไม่ต้องไปเช็ดอะ
ดึงแบบเฉียงโอ้ ฮึบฮึบขึ้นแล้วโอ้ ขึ้นแล้วทำไมมันต้อง โอ้โอ้ โอ้ ฮึบฮึบ เอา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 ยังไงยังไง เรียบร้อยครับ โอ้ ยังมีแรงดึง โอ้โห
ไอเด็กร้อยมา รถเป็นบ้านเลย
น่าจะไม่ไหวครับรถมันเบา โอ้ลิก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 สไลด์สไลด์รอใจสั้นรอใจสั้น ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยลิกให้ลิกให้ลิกให้พอพอพอ พอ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  ต้องเอาสลิงต้องยกสลิงมายัง มันไม่มีที่ตะกุยเลยนะครับมันเป็นดินแบบอันตรายสุดๆ มันเป็นแข็งนิดเดียวเองข้างล่างมีแต่น้ำเลย เม็นน้ำปลาน้ำพูดก็ไม่ได้มาชัดด้วย มีแต่ตึกมีแต่ตึกมา โอ้ช่องนูตัวติดขอบกล่องจะนับล้อ มือนูจะได้เธอจึงเลยรุ่นเลย รถเจือนไหนใจโมใจโม <laughs> กี่สงสัย
ลวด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 
<laughs> นี่นี่ โอ้ดูอะแค่อย่างนี้จะติดเลยว่ะ หน่อย โอ้สามชานี่ไอ้สามชา เอาอีกรอบเอาอีกรอบหนึ่ง เอาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวลมมด
นี่
เดี๋ยวกลับมาก้อนกลับมาก้อน
โอ้
ไม่ดอกนี่อับยอดจะไม่ได้
เอาต่อยนิดนึงเอาเอาหลังเอาหลังลาก เมื่อกี้หน้าหน้าไม่ขึ้นเอาหลัง ก็คลิปนี้มาดูต่อครับ ติดหนักติดหนักเลย ก็ดูคนเดินจะไม่ไหวแล้วลิงลิงเพลิบเพลิบโอ้กลามาโทนได้ยังไง
อัพเลยเลย ใจจริงยาก
ดูอีกช็อตหนึ่งครับ ไหนๆจะมาแล้วก็เอาให้มันขึ้นเลย โอ้ขาด ได้เลย เอา ช่วงที่หนึ่งไม่ผ่านครับ เดี๋ยวมาชมต่อช่วงที่สองมัน ไม่ขึ้นเลยมันเลิกที่บัด
ถอดขาแล้ว
เอาไม่ยอมอีกนะ จะเอาอีกนะ โอ้ จานบอกว่าถ้าเอาผ่านหลังออกจะขึ้นเนาะ จานร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมจาน ขึ้นไหม เอาผ่านออกเลยขึ้นไหม
ขึ้นเลยตองของของคุณตายังขึ้นตอนนั้นเนาะ
โอเค
เอาพานออกของของตะเกียบ
นี่ก็
เฮ้ยไปเก็บข้าวหน่อย
จานให้เอาเอา ผ่านออกว่าจะขึ้นไหมครับเดี๋ยวมาติดตามครับ นี่ครับ จาก
ដាក់ចោលចូលណា
เสียตามดั้มซิ่งครับ เท่ากับ
ដាក់ចូល
ผ่านมาหลาย
មកដល់គេចូលនៅ
ปีครับเทคนิคในการเอาผ่านออกครับ ซึ่ง ปรึกษาได้ครับนี่ดู นี่จากประสบการณ์ของตามดั้มซิ่งว่า เอาผ่านหลังออกขึ้นแน่นอนเอามาดูครับ ก็
เตะดอกพาใจให้วิ่งในกลางไหน
นี่ครับ
ฟาเลยตะก้อนเตะเลย
มันอาจจะ
ฟาเลย
ผ่านอาจจะจมดินครับแล้วก็ รถอาจจะ ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูมาชมเลยครับ มาพบกับจันโต๊ดครับ วันนี้จันโต๊ดมาผูก เงื่อน เป็นพิเศษครับโดยสเตย์ครับ เป็นยังไงโอ้ดู โอ้เร็วมากโอ้ เอามาดู ว้าระเบิด โอ้สงสัยไม่ได้แล้วระเบิดติดเถอะ <laughs> ก็ไอตรงเดือยหน้าเลยมันอันตรายหรือเปล่าเนาะมานะ ดูครับ กอกับกันชนเลยนะครับอันตรายไหมมาดูครับ โอ้ เพิ่งเอาพานออก โอ้อันตรายเนอะเสียเอเด้อระวังเด้อ เกาะกับเหล็กเลยอ่ะโอ้โห ดูการดึงก่อน ปุ๊บอือ
บาร์รถเต้น
เยอะ ตามดั้มซิ่งว่าขึ้นแน่นอนครับรับประกันดีดี เอามาดู ได้หรือไม่ได้ โอ้ ง่ายจังเลยได้จริงๆด้วยหนูปอง เลิงลื่นเลิงโอ้ย แจ๋ว แจ๋ว <laughs> สุเนียจัน อ่านเกมทะลุหมดเลยครับขึ้นง่ายมาก จากประสบการณ์ดัมซิ่งครับตามดัมซิ่งครับบอกให้ถอดผานขึ้นแน่นอน ตอนนี้ก็ขึ้น จริงๆครับโอ้แจ๋วแจ๋วเสียตามดัมซิ่งนี่แจ๋วมาก ก็มาลุ้นอีกทีว่าจะเอาผานออกได้ไหมถ้ารถไม่ติด มาดู ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น โอ้เต็นมองสวรรค์เลยตีลังกาตลบโอ้พึ่ม <laughs> โอ้นู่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  หนักครับหนักดูอะรถจะไม่ขึ้นแล้ว อ้ายาว <laughs> โอ้ ตีลังกาเลยรถ เอ๊ะเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยว
โมโมตีโมโมตี เตะเตะถอยตั้งหลักไปดีกว่า ถอยถอย
ผ่านก็หนักนะครับ ดินก็จะจม มาแล้วมาแล้วโอ้ไปแล้วเฮเตรแล้วเฮเตรแล้ว โอ้โอ้โอ้ไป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  ติดอีกครับ
มาถอยมา
ลึกตุ้ยลึกตุ้ย ไม่ต้องเออ จะรำได้มัดเลยเอ้า
ไปไป ไปไป
มุดแจ้งแจ้งเออหนูมันจะตีขาครับ ไปไป เอาเอา ดึงกับพลานนี่เอาชักเยอนี่เออตัวเลยยาวๆเลยปันสกีเลยเอา มาดูสกีบกครับอันนี้ ไม่ได้แบบถอนหรอกสกีบก <laughs> อันนี้ถอนแบบรุ่นใหม่สกีบก โอ้ มาสระเมนมวยโอมเกลือ โอ้สกีบก โอ้ คลิปนี้อาจจะยาวนู่ โอ้โอ้ เออเออถอยสัน ไว้สู้สู้อืม โอ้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 รองรองวัง คลิปนี้อาจจะยาวเนอะบัด นู่สกีลิกเพาะหมัด <laughs> สกีบกครับ โอ้ งานนี้แย่เลย โอ้โห ดูอะ มาเป็นล่องเลย โอ้ ไหวไหมไหวไหม โอ้ อุ้ย ดึงผลานนี่สกีบกสกีบก โอ้โหไปเลยยายเลย เอาตรายกระต่ายเลยดะแรงๆไปเลยเอ๊ะ มาบะชบเนี่ยตัวยึดยึดเลยยึด เออ นี่อย่าเด้งได้บ่เออหนู รู้มือไหมโอ้ตัวเลยตีเลยแน่ เออลุยใจลุยใจตรออันตรายเด้อตรอชอบตะโมก แน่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 ไม่ต้องไปไม่ต้องไป อันตรายอันตราย อ๋ออ๋ออ๋อ คลิปนี้ก็ขึ้นแล้วครับ มาดูฝั่งนี้อ๋อ ย่าเซียนเลย นี่ อายะฮึบฮึบโอ้ฝีมือครับเนี่ย ฮึบ นี่ ไม่ธรรมดานะครับ อ๋อ ติดติดติด ขนมต้นโจร งานนี้ถอยครับถอยทับครับ เจ้าของไม่สู้ครับผม เจ้าของสวนนะไม่ใช่เจ้าของรถ ไปแล้วโอ้ใส่ง่ายมากเลยปุ๊บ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  ฐานถอนนี่ใส่ยากเหมือนกันนะครับ มันเหมือนพันไถนะครับ ขึ้นละปึ๊บได้ละ โอ้โหไปแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้ก็ฝากคลิปโอ้โอ้โอ้ เยอะ บันไดรถบาทเลยคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาลงคลิปต่อไปให้ชมครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับทั้งคนทั้งรถขึ้นหมดเลยครับ เจ้าของไม่สู้ครับเจ้าของสวนนะครับไม่ใช้รถไม่สู้นะ ไปแล้วครับ เยอะ เป็ดเป้เป็ดเป้เป็ดเป้เป็ดนี่เลย สงสัยมันหนักทั้งลมเลยติด งานนี้ จบเกมครับ เจ้าของไม่สู้ครับแต่ คนกับรถนี่สู้ครับไปแล้วครับ แต่ตัดต้นไว้อย่างเดียวครับ ตกลงราคากันไม่ได้ครับไปแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยมาที่ติดตามรับชม ทำไมไม่สู้
มันเฉะ
อ๋อ
กลับบ้านนอนค่ะ
วันนี้กลับบ้านครับผม คลิปนี้ก็ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับดู สัญญาหมดเลย โอ้ทางคนทางรถ